สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับพบกับสมจิตสมประเสริฐร่วมศึกษาหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน วัดขวางไปด้วยกันองค์นี้ เอามาให้เพื่อนดูก่อน เริ่มแรกนะครับอ่ามาดูองค์ที่สอง เนี่ย องค์ที่สองเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับ จะขยายเพื่อดูนะครับ แล้วเราจะมาพูดและอธิบายกันให้ฟังว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยถ้าเก่าๆเนี่ย <coughs> หน้าตาจะเป็นยังไงคราบเบ้าจะเป็นยังไงนะครับ องค์ที่สามนะครับ มาองค์ที่สามเนี่ยเป็นของบางคลานนะครับ เราจะให้เพื่อนๆดูและเปรียบเทียบดูนะครับว่าพระเก่าเนี่ย เขาจะดูยังไงดูซอกๆยังไงนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับเราจับพระขึ้นมาปุ๊บเนี่ยดูพิมพ์ก่อนนะครับอย่างองค์เนี้ยเนี่ยเป็น พิมพ์นิยมวัดบางคลาน ถ้ามีฐานรองมือตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นพิมพ์ B ถ้าไม่มี เขาก็จะเรียกว่าพิมพ์ A แต่ พิมพ์ A กับพิมพ์ B เนี่ยมันมีจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือว่าไม่มีฐานรองมือใช่ไหมครับและก็บริเวณตรงเนี้ยจีวรตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นพิมพ์ B จะมีสองเส้นตีคู่กันนะครับ หนึ่งเส้นสองเส้นเนี่ยติดติดกันเนี่ยตีคู่กันไปลงไปข้างล่างนู่นนะครับ แต่ถ้า พิมพ์ A จะไม่มีนะครับจะไม่มีจีวรสองเส้นตรงนี้เนี่ยติดกันตรงนี้ ไม่มีนะครับอย่าลืมว่าพิมพ์ A ไม่มีจีวรสองเส้นตรงนี้เนี่ย คู่กันตีคู่ลงไปข้างล่างนะไม่มีนะครับจะเป็นเอ่อเป็นชั้นเป็นชั้นเลยหนึ่งสองสามสี่ขึ้นไปนะครับไล่ขึ้นไป องค์นี้เป็นพิมพ์ B นะครับจุดสังเกตออกมาเนี่ย สังเกตนะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยจุดสังเกตต่อมาเขาสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้มันจะมีการตวัดปลายมีดเนี่ยเป็นโค้งๆแหลมๆเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยแหลมๆโค้งๆเนี่ยมีแทบทุกองค์ด้วยนะครับองค์ไหนไม่มีก็ถือว่า ส่องดูดีก็อาจจะมีแต่ก็อาจจะเห็นไม่ชัด หรือเขาเรียกว่าเททองหล่อไม่ค่อยเต็มไม่ค่อยติดเห็นไหมจริงๆแล้วบริเวณตรงนี้เนี่ย บริเวณ ขาตรงนี้จะต้องนูนขึ้นเห็นชัดเจนแต่ว่าองค์นี้ เห็นไหมดูไกลๆครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับคือแหว่งไปนิดหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมแหว่งไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จีวรก็แหว่งไปนิดหนึ่งปลายจีวรบริเวณตรงนี้น่ะ จะเหมือนเรือหงส์ครับตวัดขึ้นไปเนี่ยแบบ แหลมๆเลยนะครับเนี่ยสององค์เนี่ยตรงเนี้ยบนล่างเนี่ย จะตวัดขึ้นเป็น ปลายเรือหงส์ครับจะแหลมคมนะครับเนี่ย เนี่ยสายจีวรตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมตวัดขึ้นไปแทบทุกองค์นะครับ ตาเนี่ยตาจะเป็นหมวกแก๊ปเนี่ยแต่ว่า องค์เนี้ยอีกข้างหนึ่งก็พอได้ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ไม่ค่อยเต็มหล่อไม่ค่อยเต็มเทไม่เต็มนะครับแต่ก็โดยสภาพโดยรวมแล้วก็คือพระแท้พระดีนะครับ ส่วน บริเวณตรงเนี้ย จะเป็นหลุมไปนิดนึงแต่ก็ไม่ทะลุถึงไปข้างในนะครับไม่ทะลุนะ เป็นหลุม แต่หลุมๆแบบนี้เนี่ย ส่วนมากจะเป็นที่กลางหัวองค์พระนะ จะไม่ค่อยเป็นตามแก้มนะครับแต่องค์นี้เป็นที่แก้ม เอ่อถ้า สมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยคงไม่หลุดมาถึงมือผมหรอกเนาะ ทีนี้เรามาดูว่า พระเก่าดูเป็นยังไงเราดูตามซอกๆนะครับเนี่ยซอกๆเนี่ย จะมีคราบดินขี้วัวขี้ควายตอนที่เขาอบคุณเทียนแล้วก็เททองหล่อนะครับ เนี่ยเห็นไหมจะดำๆเนี่ยจะติดแน่นหนึบเลยนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยตามซอกๆเนี่ยและจะต้องลึกๆนะครับเนี่ย เนี่ยบริเวณอย่างเงี้ยจะต้องลึกๆเลยครับลึกมากๆแล้วก็ มีคราบเบ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูองค์ อีกใหม่อีกองค์หนึ่ง คราบเบ้าจะไม่ค่อยมีเห็นไหม จะไม่ค่อยมีเนี่ย มีดินเหมือนกันเนี่ยดินแต่ว่า เป็นพระที่เขาหล่อขึ้นมาแบบ ที่หลังแล้ววรรณะโลหะ จะเป็นสีออก ทองเหลืองแบบ เงาชัดเจนนะครับอันนี้คือ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ องค์เนี้ยถ้าไม่มีบัวนะ ถ้าสมมติไม่มีบัวนะครับดูเพลินๆเนี่ย เป็นพระแท้นะ ใครไม่สังเกตอะ แต่ว่า อย่าลืมที่ผมพูดนะครับคือตรงเนี้ยจะมีรอยตวัดปลายมีดแหลมๆเห็นไหม เนี่ยเป็นเนี่ยเป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานน่ะแหละครับแต่ว่าเขานั่งบัว จะมีปลายมีดตวัดตรงนี้แบบแหลมๆนะครับคือมีแทบทุกพิมพ์แต่องค์นี้ไม่มีเห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับว่าเวลาเราดูหลวงพ่อเงินเนี่ยเราต้องพยายามดูไอ้ตรงนี้ด้วย เนี่ยเห็นไหมปลายมีดตวัดแหลมๆเนี่ย องค์เมื่อกี้ไม่มี ไม่มีคนไม่รู้ก็นึกว่าพระเก่าแล้วเนี่ยนี่พระเขารอมาที่หลังแล้วนะครับเนี่ย รอมาที่หลัง ไม่มีตะเข็บ ประกบ นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับองค์นี้น่าจะเป็นบล็อกซิลิโคนนะครับดูแล้ว เห็นไหมผมเคยบอกแล้วว่าต้องมีสังเกตต้องสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ด้วย มีปลาย แหลมๆ ขาองค์พระจะคมๆหน่อยนะครับ แต่องค์นี้ก็ถือว่าหล่อมาดีนะครับขาเคิงก็ยังพอชัดเจนอยู่นะครับแต่ว่าเป็นพระใหม่เพราะว่าวันณะ ทองเหลือง ยัง ชัดมากนะครับแล้วมาดูอีกวัดหนึ่งนะครับ เป็นวัดขวางใช่ไหมครับเนี่ย พระเขาหล่อโบราณเห็นไหมครับเนี่ยซอกๆเนี่ยจะมีดินสีดำๆติดๆเล็กๆเนี่ย ติดตามซอกๆเนี่ยดินขี้วัวขี้ควายไงครับตอนที่เขาโอบหุ่นเทียนเททองหล่อวันณะพระจะต้องออกไปทางสีดำๆแดงๆนะครับ แล้วก็เหลืองๆเพราะทำมาจากทองเหลืองผสมเห็นไหมองค์นี้เป็นของวัดขวาง นี่ มาดูพระเก่ากับพระเก่าเจอกันนะครับ องค์นี้น่าจะสร้างมาที่หลังเนี่ยของวัดขวางอันนี้สร้างมาก่อนวัดบางคลาน เห็นไหม เนี่ย ถ้าคนเราตั้งใจสังเกตดูดีๆนะครับและจริงๆแล้วพระเนี่ยจีวรจะมีความคมนะครับจะมีความคมต่อให้เททองหล่อ เข้าไปไม่ติดแบบองค์นี้เนี่ยเทไม่ติดเนี่ย เทไม่ค่อยติดเนี่ย แต่ก็ต้องมีความคมอ่ะเนี่ยคมไหมล่ะ เนี่ยแม้แต่ตรงเนี้ยปลายมีดยังคมกริบเลยเนี่ยจีวงจีวรเนี่ย เห็นไหม ต่อให้หล่อเททองหล่อไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ก็ยังมีความคมความสวยอยู่แล้วนะครับ องค์นี้ในมือนี้คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นพิมพ์นิยม ส่วนองค์นี้ หลวงพ่อเงินวัดขวางเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ส่วนองค์นี้ ไม่รู้จักที่มาที่ไป แล้วก็เนื้อยังเป็นพระใหม่อยู่ นะครับยังเป็นเนื้อยังใหม่อยู่เนื้อยังเป็นพระใหม่อยู่แต่ว่าเขาทำมาแบบมีรูมีรูอะไรเหมือนกันรูพรุนๆอะไรเหมือนกันแต่ว่า วันณะโลหะไม่ได้นะครับวันณะโลหะยังเป็นพระใหม่อยู่ ก็ถือว่า ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน แต่ว่า บางคนเขาศรัทธาหลวงพ่อเงินเขาก็อาจจะไว้ห้อยคอไว้อะไรใช้ได้นะ แต่ผมก็ยังไม่ทราบ ที่มาที่ไปว่าพระองค์นี้แหละใครสร้างมาเป็นยังไงมานะครับ และมีอีกองค์หนึ่ง เป็นพระเก่าเช่นกันเห็นไหมเนี่ย เขาจะมีคราบเบ้า สีดำๆติดตามซอกๆนะครับเนี่ย วันณะพระจะออกสีแดงๆดำๆเหลืองๆองค์นี้ก็เก่า องค์นี้ก็ทันยุคนะครับทันสมเด็จโตโอ้ยไม่ใช่ทันหลวงพ่อเงิน แหมพูดไปพูดมาก็จะออกไปทางพระสมเด็จซะแล้ว นะครับเนี่ยทันหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแต่องค์นี้เป็นของวัดขวางเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์แปะยิ้มนะครับดูเดดูวันณะพระเด นี่เห็นไหม เนี่ยดูเนื้อพระเดออกไปทางดำๆแดงๆแห้งๆเก่าๆนะครับแล้วก็ตามซอกๆจะมีคราบเบ้าคราบ ดินพวก ขี้วัวขี้ควายตอนที่อบพุนเทียนใช่ไหมครับเนี่ยดู นะครับมาดูวัดบางคลานมั่ง เนี่ย เห็นไหม เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่ามีโอกาสได้เป็นพระแท้นะครับ ถ้าองค์เหลืองๆแบบเนี้ย องค์เหลืองๆแบบเนี้ย โอกาสไม่แท้สูงมากเพราะว่าองค์เหลืองๆแบบนี้คือ เนื้อโลหะเนี่ยใหม่นะครับใหม่ไม่ไม่ไม่เป็นธรรมชาติคือใหม่ไปอ่ะ เนี่ยนะใหม่ เนื้อยัง ชุ่มๆอยู่เลย อย่างเงี้ย เห็นไหมตึงๆแห้งๆแม้แต่คราบซอกๆยังแห้งหมดแล้วนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าพระดี นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ สมจิตสมประเสริฐวันนี้พบกับ สมจิตสมประเสริฐเนี่ยพูดคุยทักทายเรื่อง พระเครื่องหลวงพ่อเงินนะครับเนาะขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจและรับชม